ทักษะการพ่นยาละอองฝอยในผู้ป่วยเด็ก เป็นทักษะสำคัญของพยาบาลและผู้ช่วยพยาบาล เพราะช่วยให้ยาสามารถเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ยาพ่นเข้าสู่ทางเดินหายใจได้ตรงจุด 2. เพื่อลดอาการหอบหืด ไอหรือติดเชื้อทางเดินหายใจ 3. เพื่อส่งเสริมให้ผู้ป่วยหายใจได้สะดวกขึ้น อุปกรณ์มีดังนี้ 1. ยาพ่นเวนโทลิน บราดูออล และนอร์มอลซาไลน์ 2. ชุดยาพ่นเด็ก 1 ชุด 3. ไซรินจ์ขนาด 3-5 ซีซี และเข็มฉีดยาเบอร์ 18
ขั้นตอนการพ่นยาในผู้ป่วยเด็ก 1. ตรวจสอบคำสั่งการรักษาและเวชระเบียนของผู้ป่วย โดยตรวจสอบชื่อสกุลผู้ป่วยก่อนให้การพยาบาลทุกครั้ง เพื่อความถูกต้องและปลอดภัย 2. ล้างมือ 7 ขั้นตอน เพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อ 3. การเตรียมยา โดยผสมยาปริมาณตามที่แพทย์สั่ง ตัวอย่างเช่น เวนโทลิน 2 ซีซี บวกนอร์มอลซาไลน์ 2 ซีซี ทุก 6 ชั่วโมง 4. ตรวจสอบชื่อสกุลผู้ป่วยเพื่อให้การพยาบาลเพื่อความถูกต้องและปลอดภัยก่อนนำชุดพ่นไปต่อกับหัวออกซิเจน 5. ให้เด็กนั่งในท่าที่สบายและครอบหน้ากากให้แนบสนิทกับหน้าเด็ก และสังเกตอาการระหว่างพ่นยาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ 6. เปิดเครื่องพ่นยาให้เด็กหายใจเข้าออกตามปกติจนละอองยาหมดภายใน 5-10 นาที และในเด็กเล็ก 1-5 ปี อัตราการไหลของออกซิเจน 6-7 ลิตรต่อนาที หลังพ่นยาเสร็จแล้วให้ทำการประเมินอัตราการหายใจของผู้ป่วย โดยมีค่าปกติดังตาราง